สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้า มื้อนี้นิรมนกับมาเฮ็ดงานอยู่ Sand นะจ้ะ อยู่ Sand จ้ะนี่ค่ะ ตรงข้ามกันเลยจ้ะหมู่บ้าน Sand จ้ะแต่ก่อนตรงนี้จะเป็นท่าเรือเลยจ้ะพี่น้องเขาจะใช้เรือไอ้ ข้ามฟากกันนะจ๊ะรถใส่เรือเนาะข้ามฟากไปข้ามฟากมา แต่ตอนนี้เพิ่นปิดแล้วจ้ะ เพิ่นปิด การ เอขนส่งทางทางเรือตรงนี้ไป แต่ก็จะมีเรือเรือไออีกอย่างหนึงอะจ้ะแบบโดยสารธรรมดาจ้ะที่คนขึ้นนั่งจ้ะ แต่ไอที่เอารถขึ้นเรือนะเจ้าปิดไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ตรงข้ามหมู่บ้าน Sand จ้ะ บรรยากาศดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยหนูอยากให้พี่น้องสังเกตเบิ่งอันอันนี้กับหนูจักอย่างหนึ่งเด้อ จ้ะ มานี่เดี๋ยวหนูสิพาไปเบิ่งพี่น้อง น้ำเด้อพี่น้อง <laughs> น้ำทะเลเขตนี้นะจ๊ะ กะบ่ไกลจากหมู่บ้านที่นิรมนอยู่เลยพี่น้อง น้ำทะเลจ้ะ จะไม่แข็งเลย แถวนี้จะไม่แข็งจะไม่เป็นน้ำแข็งเลยจ้ะ อากาศบรรยากาศดีป่ะจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ น้ำทะเลที่นี่จะไม่เป็นน้ำแข็ง แต่แถวบ้านนิรมนน่ะเป็นน้ำแข็งเลยพี่น้องเอ้ย น้ำตรงนี้จะไม่เป็นน้ำแข็งจ้ะ วันนี้แดดออก ถ้าทางนี้แดดออก ถ้าทางทางบ้านนิรมนกับสิบ่มีแดดเลยพี่น้อง ทาง Sauda นอร์เวย์นะจ๊ะจะไม่มีแดด ถ้าแถว Sand มีแดดมาเนาะ เบิ่งน้ำทะเลตรงนี้จะไม่เป็นน้ำแข็งจะไม่มีหิมะเกาะ มันจะไม่มีหิมะเกาะเหมือนเหมือนแถว Sauda แถวบ้านนิรมนเลยเด้อพี่น้อง ตรงนี้ summer เขาเจ้าก็สิมาไอ้รถนอนรถปิกนิกรถหยังพากันมานอนตรงนี้ได้จ้ะมาตกปลามานั่งกินข้าวมาอะไรได้จ้ะพี่น้องจ๋า ตรงนั้นก็สิเป็นห้องน้ำเลยจ้ะนี่เรามันมาทำงานทำความสะอาดห้องน้ำตรงนั้นนะจ้ะพี่น้องจ๋า มายืนตกปลาตรงนู้นได้ แล้วก็ตรงโขดหินตรงนี้ได้ด้วยจ้ะ ถ้าใครมาเที่ยวแถว Sand นะจ๊ะแถวรูไปจ้ะก่อนจะถึงไอ้ Sauda นะจ๊ะพี่น้องจ๋า จ้ะวิวบรรยากาศรอบๆ สวยงามปะจ้า นิรมนเห็นมันแดดอากาศดีเมื่อนี้พี่น้องจ๋า นิรมนเห็นอากาศดีก็เลยเก็บบรรยากาศวิวสวยๆมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วจ้ะ จ้ะเขาเจ้าเฮ็ดขึ้นมาใหม่เมื่อปีที่แล้วนี่เองให้เขาให้ผู้คนนั่งเนาะจ้ะ นี่เป็นลานจอดรถจอดหยังจะมีรถเมล์มารับคนขึ้นเรือตรงนี้นำจ้ะพี่น้องจ้านี่จ้ะ โอ้เย็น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  อากาศดีแต่แต่หนาวจ้ะ แต่น้ำทะเลที่นี่ จะไม่มีน้ำแข็งจะไม่มีหิมะเลยจ้ะพี่น้องจ๋า จะไม่มีน้ำแข็งไม่มีหิมะ เกาะ แถวแถวทางนี้ละมุนเป็นน้ำแข็งคือหมูเอ เอหยังที่หนูถ่ายลงให้เบิ่งนะจ๊ะ จ้ะวิวบรรยากาศรอบๆ สวยงามนะจ๊ะ มาตกปลาได้เด้อพี่น้องตรงนี้ ตรงรูไปตรงข้ามกับ Sand นี่จ้ะหมู่บ้าน Sand นี่ เป็นหมู่บ้านเลยจ้ะ Sand โอ้ยหนาวพี่น้องจ้า อากาศดีมื้อนี้ อากาศดีมานั่งจิบกินกาแฟได้ด้วยจ้ะไผเอารถนอนเอารถปิกนิกมานอนมาปิกนิก ทำมื้อนี้ก็ได้จ้ะในห้องน้ำจ้ะ ตกปลา อะไรตรงนี้ได้จ้าตรงโขดหินตรงนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะจ้ะ ตรงท่าเรือนะจ้ะ โอ้เย็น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  นี่ก็จะเป็นพวกรถเมล์เขาก็สิมาจอดอยู่ตรงนี้แหละจ้ะรถเมล์ นี่มันก็จะมาเฮ็ดงานตรงนี้จ้ะตรงนี้จะเป็นเรือที่จะไปสตาวางานแล้วก็มาไอ้สุดสิ้นสุดที่ Sauda เขาก็จะมาจอดอยู่ป้ายนี้นำจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จะเป็นห้อง ผู้โดยสารเนาะ นี่เรามันจะต้องมาทำความสะอาดตรงนี้จ้ะ อุ้ยเดี๋ยวไปเอาของมาพี่น้อง ไปเอาของก่อน โซนตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งพักคือกันด้วยจ้ะ ที่ผู้โดยสารที่จะขึ้นเรือนะจ๊ะพี่น้องจ้านี่จ้ะ จ้ะด้านนอก อู้เย็นสุดๆเลยข้างนอก วันนี้อากาศดีมาก แค่นี้เรามันพาออกไปเบิ่งข้างนอกดีกว่านะจ๊ะ เออ โอ้เย็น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 สุดๆเลยจ้านี่จ้ะมายืนตกปลาตรงนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้อากาศดีมากเลยจ้า เพิ่งจะเห็นแดดพี่น้องเอ้ย เพิ่งจะเห็นแดด บรรยากาศ ดีมือสุดยอด มีแดดแต่หนาวจ้ะเพื่อนๆ มีแดดแต่หนาว จ้ะเขาก็จะนั่งเรือผู้โดยสารก็จะมาตรงนี้เลยพี่น้อง แล้วไปข้ามไปฝั่ง Sand ทั้งหมู่บ้านทั้งพุ่นละจ้ะ มีอีกหมู่บ้านนึงจ้ะ เดี๋ยวนี้ก็เจ้าเฮ็ดถนนใหม่แล้วจ้ะไอ เขาเลยเอาเรือข้ามฟากอีกอย่างหนึ่งที่เอาเอารถใส่เรือนะพี่น้องห้องอย่างนี้ละมุนคือซื่นบอก เขาเจ้าก็เลยนั่นไปแต่มีแต่แค่ เรือผู้โดยสารข้ามฟากซื่อๆจ้ะตอนเนี้ย โอ้เย็นเย็น บรรยากาศสุดยอด น้ำก็จะ นี่ละมุน เริ่ม โอ้เย็นเย็นมากเลยจ้า ลมจะแรงนะคะ ดูบรรยากาศสุดยอดพี่น้องจ้า นี่จ้ะพี่น้องนิรมนอยากให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> กับอ่าวิวบรรยากาศไอ้มุมที่นิรมนถ่ายตอนตรงน้ำทะเลแถว Sand นะจ๊ะแถวลูกไปนะจ๊ะจะแตกต่างกับน้ำทะเลแถวบ้านนิรมนนะจ๊ะ <laughs> นิรมนก็มาฮอดบ้านแล้วจ้ะ ที่เดิมๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋าทะเลหน้าบ้านนะจ๊ะก็จะเป็นน้ำแข็งประมาณนี้นะจ๊ะ ไม่มีน้ำขยับเหมือนที่ลูไปเด้อ แถวบ้านนิรมนจะเป็นอย่างนี้เด้อจ้ะพี่น้อง นะจ๊ะ แดดดีบรรยากาศดีมากเลยจ้ะ แถวบ้านนิรมนนี่เซอเป็นน้ำแข็งเมิดพี่น้อง <laughs> ไม่ได้เป็นน้ำติงน้ำติงหรือน้ำน้ำขยับเหมือนที่ที่ลูไปเด้ จ้ะ บรรยากาศวันนี้อากาศดีจ้ะอีกโซนหนึ่งพี่น้องหนูอยากให้สังเกต แถวแถวนิรมนอยู่จะไม่ค่อยมีแดดนะคะ มันจะภูเขาจะบังแดดหมดเลยค่ะเห็นไหมโซนนี้พี่น้อง ภูเขาจะบังแดดจ้ะแถวบ้านนิรมนนะจ๊ะ นี่จ้ะ เห็นไหมจ๊ะมีแดดเป็นบางส่วนจ้ะ มันเป็นภูเขาบังบังแดดเบิดพี่น้องเลย ภูเขาบังแดดหมดเลย นี่เลยจ้ะเป็นน้ำแข็งจ้ะพี่น้องจ้ะ นิรมนอยากให้เบิ่งแค่ความแตกต่างของน้ำทะเลจ้ะพี่น้อง ความแตกต่างของน้ำทะเลกับที่ถ่ายเมื่อกี้ให้ให้ดูให้ดูให้ชมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วิวสวยๆจ้ะ ทะเลจุดนี้จะเป็นน้ำแข็งที่Saudaนอร์เวย์จะเป็นน้ำแข็งจ้า สวยปะจ้ะ ทะเลหน้าบ้านเป็นน้ำแข็งจ้าเพื่อนๆจ้าเก็บมาฝากจ้าวิวสวยๆงามๆจ้ะ จ้ะ อยากให้สังเกตดูนะคะแถวบ้านนิรมนจะไม่ค่อยมีแดดจ้ะเพื่อนๆ แถวบ้านหนูจะไม่ค่อยมีแดดนะคะ ภูเขาจะบังเมื่อจ้ะพี่น้องจ้าภูเขาจะบังไปหมดเลยจ้ะ แดดจะไม่ค่อยมีจ้ะ โซนนู้นจะไม่มีแดดเห็นไหมพี่น้อง เห็นคือนิรมนอยู่บ่ แถว Sand ผัดน้ำตีงแบบแบบพี่น้อง <laughs>